ทำไมน้องถึงอยากจะเป็นแอร์ และแน่นอนคำถามนี้กรรมการทุกสายการบินถามน้องอยู่แล้วว่าทำไมถึงอยากจะเป็นแอร์ เชื่อไหมคะว่าทุกคนเนี่ยตอบเหมือนกันหมดเลย หนูอยากเที่ยวค่ะ หนูอยากได้เงินเยอะค่ะครูฝ้ายเข้าใจว่ามันเป็นคำตอบที่แท้ true จากใจน้อง แต่ว่าน้องไม่สามารถที่จะตอบแบบนี้กับกรรมการได้อะเพราะว่ามันจะเป็นการตอบที่ซ้ำกับคนอื่น และทำให้เราดูไม่โดดเด่น และอีกอย่างหนึ่งคือมันน่าเบื่อมากเลย ถ้าเราพูดอะไรที่มันซ้ำกันกับคนอื่นเขา แล้วมันจะต้องตอบยังไงอะให้มันดูดี วันนี้ครูฝ้ายจะมาบอกให้นะคะว่าคำถามนี้ถ้าน้องเจอแล้วเนี่ยน้องจะต้องเตรียมพร้อมในการตอบยังไง ถ้าเกิดว่ากรรมการถามน้องว่าทำไมถึงอยากเป็นแอร์ จริงๆ แล้วน้องต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมการต้องการอยากจะรู้คำตอบนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากจะรู้ไงว่าเบื้องลึกในก้นลึกของหัวใจน้องแล้วเนี่ยทำไมน้องถึงอยากจะเป็นแอร์ น้องก็ต้องตรงประเด็นเลยค่ะว่าเพราะอะไร บอกเขาด้วยเหตุผล เช่น ชอบในลักษณะงาน การทำงานแบบนี้มันสนุกอย่างไร หรือว่าชอบในบุคลิกลักษณะของแอร์โฮสเตสมันเป็นยังไง หรือว่าชอบในไลฟ์สไตล์ของชีวิตการเป็นแอร์มันดีอย่างไร บอกเข้าไปเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องมา mention ในเรื่องของการเที่ยวหรือว่าการได้เงินเยอะ จริงอยู่มันคือความจริงนะครูฝ้ายเข้าใจ อยากจะให้น้องพูดในเรื่องอื่น ๆ ที่มันดูแล้วแบบไม่ซ้ำกับคนอื่นบ้างอะค่ะ นอกจากนี้นะคะ อยากจะให้ต่อด้วยว่าน้องมีดีอะไรที่น้องจะสามารถทำอาชีพแอร์ได้ครูอยากจะให้กรรมการเขารู้สึกมั่นใจว่าไม่ใช่สักแต่ว่าน้องอยากอย่างเดียว แต่ว่าน้องให้อะไรเขาด้วย ให้เขามั่นใจว่าน้องสามารถทำอาชีพนี้ได้ เห็นไหมคะว่า เพียงแค่คำถามข้อเดียวเนี่ย ถ้าน้องตอบอย่างฉลาด จะสามารถให้เหตุผลเขาได้ใน สอง ประเด็นเลยนะคะ สามารถขายตัวเองไปได้ด้วย และนี่ก็คือการตอบแบบฉลาดนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่หลาย ๆ คนกังวลนะคะว่าจะตอบคำถามยังไง จะจบยังไงให้ลง หรือว่าจะตอบคำถามยังไงให้ปัง แต่ครูฝ้ายจะบอกว่าถ้าน้องรู้เทคนิคอ่ะมันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ทักครูฝ้ายมาเลยค่ะ ที่ไลน์แอด CrewAcademy นี้นะคะ ครูยินดีตอบคำถามทุกคน แล้วก็ช่วยทุกคนให้ติดปีกได้แน่นอนค่ะ